นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดนครราชสีมาวานนี้ว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์และสุรินทร์จำนวน 16 โครงการ กรอบวงเงิน 249 ล้านบาท โดยให้กลุ่มจังหวัดและจังหวัดขอรับการจัดสรรงบกลางปี 2567 และเห็นชอบหลักการในโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนจำนวน 8 โครงการ กรอบวงเงินกว่า 247 ล้านบาท โดยให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการขอรับการจัดสรรจากงบกลางในปีนี้
ครม.เห็นชอบในหลักการโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ 16 โครงการกรอบวงเงิน 249 ล้านบาทโดยให้กลุ่มจังหวัดและจังหวัดขอรับจัดสรรงบกลางปี 2567 และเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนจำนวน 8 โครงการกรอบวงเงิน 247.15 ล้านบาทโดยให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการขอรับการจัดสรรจากงบกลางในปีนี้
คณะรัฐมนตรียังรับทราบอนุมัติและเห็นชอบการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมา ปี 2572 ที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพ โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับความเห็นจากหน่วยงานต่างๆไปพิจารณาและดำเนินการให้แล้วเสร็จทันเวลา โดยนางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่างานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2572 จะจัดในพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์โคกหนองรังกา ตำบลเทพาลัย อำเภอคง พื้นที่จัดงาน 678 ไร่ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 4,281 ล้านบาท
การรับทราบผลการประมูลสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2572 ทั้งนี้มีความเห็นชอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเตรียมการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกดังกล่าวค่ะ โดยเตรียมการแต่งตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะคะ และจะจัดแผนงานและงบประมาณต่อไปค่ะ
สำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 พฤศจิกายน 2572 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2573 ถือเป็นงานระดับภูมิภาคที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและชื่อเสียงของไทยในระดับนานาชาติ ผลิตนาถ วันแสนสุข รายงาน